สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผมเนาะก็ วันนี้จะมีมาสายงานหลวงปู่มหาศิลาเนาะกับเคลียร์เรื่อง ตำหนิเหรียญเนาะไหว้ครูเนาะครับพอดีมี ท่านหนึ่งทักท้วงมาเนาะครับผมเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะไม่ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับผมเนาะก็แล้วแต่ที่สบายใจครับผมเนาะก็งบน้อยงบ งบน้อยงบเยอะก็มาอุดหนุนผมได้ครับก็มาคุยกันครับผมเรื่องใครมีงบน้อยหรืองบ เยอะยังไงเนาะครับผมเนาะเพราะว่าน้องต้อนรับหมดทุกคนครับผมเนาะก็ก็ก็เข้าใจครับผมก็ก็น้องก็ไม่ไม่ชัดไม่ชัดที่แพงนะครับผมเนาะ ก็บอกตรงๆเนาะครับผมเนาะน้องก็ น้องก็ซื้อมาน้องก็บวกตามราคาที่น้องอยู่ได้นะครับผมเนาะพยายามน้อยที่สุดครับผมก็ ไม่อยากจะชาร์จพี่เยอะเนาะบางเหรียญน้องได้มาแพงน้องก็ขายแพงเนาะบางเหรียญน้องได้มาถูกน้องก็ขายถูกนะครับผมเนาะก็วันนี้ในจะมาพามาชมในสายงานของเหรียญเจริญพรเนาะครับผมเนาะเป็นชื่อเหรียญที่มงคลเนาะครับแต่เป็นเจ้าเดินเจริญพรล่างเนาะเพราะน้องยังไม่เคยลงเนาะกับเจริญพรล่างก็สวยครับเหรียญเหรียญสวยเหรียญสวยเหรียญสวยดีเนาะน้องเลยเอามาลงให้ชมกันนะครับแล้วก็มีคนถามมาเยอะครับผมเนาะถามมาหลายๆท่านเนาะก็อันดับแรกเนาะกราบขอบคุณเนาะสปอนเซอร์เนาะก็เทียบเท่าสปอนเซอร์ทุกท่านเนาะหกร้อยกว่าท่านที่กดติดตามเนาะกดติดตามก็จะมี บางคนอยู่ในกลุ่มหลวงพ่อไฉนมั่งบางคนอยู่ในกลุ่ม หลวงปู่ศิลามั่งเนาะบางทีน้องก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวในกลุ่มเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ยังมีคนจับได้อยู่เนาะ <laughs> น้องน้องก็กราบขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมเนาะครับผมเนาะก็ราคาก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมเพราะว่าส่วนมากจะมีแต่คนศรัทธาครับผมเนาะที่จะเข้ามาซื้อขายกันกับผมนะครับเพราะว่า ถ้า พาณิชย์ระบบพาณิชย์นี่รู้สึกว่าจะ มารับกับผมไม่ได้เพราะว่าของผมมันจะแพงกว่าในกลุ่มนะครับ <laughs> น้องบอกตรงๆเลยก็มันมีบางน้อยๆมีบางรายการครับที่ว่าจะจะถูกกว่าในกลุ่มเนาะน้องก็มันก็มีถูกมีแพงครับผมแล้วแต่ฟุกๆนะครับผมเนาะแล้วแต่ฟุก บอกตรงเลยราคามีขึ้นมีลงเนาะบางสิ่งบางอย่างครับผมเนาะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับผม ก็น้องก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์หกร้อยกว่าท่านเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้น้องเนาะกดแจ้งเตือนให้น้องเป็นกำลังใจเนาะเป็น กำลังใจเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะกับ ขอกราบขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะที่ติดต่อเข้ามาเนาะหรือว่าไม่ว่าจะโทรหรือทางไลน์เนาะครับผมเนาะ น้องก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่ไว้วางใจน้องนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าลูกค้าใหม่ๆเข้ามานี่ก็ไม่มีใครถามเรื่องเลขส่งสักคนเลยน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่ไว้ใจน้องเพราะว่าบางทีน้องไม่สามารถส่งได้เพราะมันหลายๆท่านเนาะครับผมเนาะ <laughs> บางทีน้องหาไลน์ไม่เจอเนาะเพราะชื่อบางทีมันชื่อคนละชื่อกันเนาะครับผมเนาะกับกับรายการส่งเนาะน้องก็เลยหาไม่เจอแต่ว่าทักมาถามได้ถ้าอยากได้เนาะทักมาถามได้ครับไม่เป็นไรครับผมเนาะติดตามได้ว่าเอ้ยพี่ยังไม่ได้ของเลยสองวันแล้วสามวันแล้วเนาะเดี๋ยวน้องจะลองตามให้เนาะถ้ามันถึงไหนอะไรยังไงติดขัดยังไงเดี๋ยวน้อง จัดการให้เนาะถ้าน้องจัดการได้แต่ส่วนมากแฟดเขามีเบอร์โทรตลอดเนาะไม่ว่าของอยู่ไหนก็สามารถติดตาม และโทรทวงถามได้นะครับ แล้วเขามีมาตรการสำหรับพนักงานเนาะครับผมที่พนักงานล่าช้าหรือมีปัญหาเนาะครับเขามีมาตรการอยู่เนาะน้องก็สามารถดูแลให้ได้เนาะในจุดจุดนี้ แต่ว่าถ้าเป็นของอื่นๆนี่มันติดต่อยากครับ ไม่มีเบอร์โทรให้เลยนะครับ บางทีมีอยู่แต่ไม่รู้โทรไปโผล่อยู่ไหนเนาะ <laughs> ไปโผล่อยู่ไหนผมก็ไม่รู้เลยเนาะบางคนก็โผล่มาหาผมก็มีครับผม <laughs> เนาะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ชายเนาะทางฝั่ง ยุโรปเนาะฝั่งเมกาเมกานะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ที่สนับสนุนน้องเข้ามาครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณ ด้วยครับผมเนาะก็ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก็เดี๋ยวถ้ามีน้องจัดการให้ได้น้องก็จัดการให้เนาะครับผมเนาะทางฝั่งอเมริกาเนาะครับน้องก็กราบขอบพระคุณด้วยที่สนับสนุนน้องเนาะที่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ทางฝั่งอเมริกาเนาะครับทางฝั่งยุโรปนะครับทางฝั่งเอเชียก็จะมีเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋น้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผม เนาะก็บางเหรียญบางอย่างก็มาจากเสียนุนะครับที่สนับสนุนน้องที่ แบ่ง มาให้น้องทำมาหากินนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณครับก็เอามาแบ่งพี่ๆได้ถูกๆเนาะตามจริงก็ถ้าน้องมาบวกบางเหรียญนี่หน้างานนี่ของหลวงพ่อไฉนนี่ก็ บางเหรียญก็หลักพันนะครับน้องบอกตรงๆเลยถ้าน้องได้มาเนาะครับผมเนาะก็จะไม่มีจะไม่ค่อยมีหลักร้อยเนาะครับของส่วนมากเพราะประสบการณ์เยอะของหลวงพ่อไฉนเนาะครับ อันนี้ก็สี่นาทีละเนาะน้องก็กราบขอบคุณทุกทุกท่านเอ้าเดี๋ยวเนาะขออีกหน่อยนึงอันนี้ก็เป็น เบอร์โทรติดต่อน้องนะครับอันนี้ก็สแกนค้นหาก็ได้ค้นหาเบอร์โทรน้องก็ได้ครับผมเนาะค้นหาค้นหาเบอร์โทรก็ได้เนาะอันนี้เลขบัญชีเนาะครับผมเนาะสำหรับใครที่โทรมาเนาะครับผมเนาะอันนี้ข้างบนนี่จะเป็นหลวงปู่ศิลาเนาะกับหลวงพ่อไฉนเนาะเก้าเก้าอธิบดีนะครับซึ่งผมทำคลิป ส่วนของเก้าอธิบดีนี่ทำยากน้องก็เลยเอามาแซมแซมเนาะ <laughs> มาแซมแซมเพราะว่ารู้สึกว่าจะของแรงครับผมมีคน อันนี้มาหลายที่แล้วครับมีคนบอกประสบการณ์มาหลายหลายรอบนะครับเนาะก็ ก็ แล้วแต่บางคนบางท่านเนาะครับเรื่องประสบการณ์เนาะครับเอ้าโอ้ว่าอยู่คือเป็นมืดๆโอ้ ลืมติดตั้งไฟตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอติดตั้งไฟแป๊บนึงครับผมโอ้ยว่าอยู่คือมืดๆนี่ครับเนาะ เดี๋ยวถอยไฟมาใหม่นะครับ <laughs> อุปกรณ์ก็ไม่พร้อมเท่าไหร่ครับผมเนาะก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ทักท้วงมาได้ครับผมแนะนำมาได้เนาะก็กราบขอบคุณสำหรับ พี่ที่แนะนำให้ข้อมูลมาอีกส่วนหนึ่งนะครับน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะบางสิ่งบางอย่างน้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผมเนาะ อ๋ออันนี้เรามาชมเหรียญครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเจริญพร เจริญพรล่างนะครับของหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทครับผมเนาะก็ถ้าน้องเรียกผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเนาะอันนี้ด้านข้างก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรป้องอ้อยนะครับผมเนาะเป็นเป็นป้องอ้อยเนาะสำหรับขอบเหรียญข้างเหรียญเนาะนี่ครับอันนี้เหรียญเต็มสวยงามครับผมเนาะนี่ครับรายละเอียด สวยๆครับผมเนาะรายละเอียดนี่ครับอันนี้โค้ดเนาะ อันนี้หมายเลขกำกับครับผม สวยๆอันนี้จะออกแบบรุ้งๆเนาะแต่ละเหรียญก็ไม่แตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแทงทองแดงนะครับผมเนาะเนื้อทองแดงก็ราคาก็หลักร้อยครับราคายังเบาอยู่นะครับก็น่าเก็บน่าสะสมครับนี่ครับราคาเนาะก็ตามนี้ก็ประมาณนี้ครับผมราคาเนาะ นี่น้องได้มาเท่าไหร่น้องก็ พยายามบวกบางที่สุดนะครับเท่าที่น้องอยู่ได้เนาะ นี่ครับ เจริญพรครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นป้องอ้อยนะครับขอบเหรียญเนาะครับนี่ครับดูรายละเอียดเนาะอันนี้ยังไม่มีของปลอมนะครับยังไม่มีของปลอมยังไม่มีปลอม รายละเอียด สำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเขาเรียกว่าเส้น เส้นแผ่รัศมีติ <laughs> นี่ครับเนาะเป็นเส้นขนแมวไอ้เส้นขนแมวเส้นเสี้ยนนะครับเต็มไปไม่ต้องกลัวครับเส้นเกษารายละเอียดเส้นเกษาครับผมเนาะนี่ครับเนาะ ริ้วรอยอะไรต่างๆครับมีครบหมดครับรอยยิ้มของหลวงปู่นะครับผม สวยงามครับด้านหลังจะเป็นเขาเรียกเรียกว่าอะไรยันยันห้าหรือเปล่าเนาะยันห้าหรือเปล่าเหมือนหลวงเหมือนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ใช่ไหมครับเนาะไม่ใช่นี่ครับเมตตามหานิยมครับผมเนาะก็เป็นยันเมตตา ยันค้าขายยัน ค้ำดวงหนุนดวงอีกยันหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งโด่งดังในสายทางภาคกลางของ น่าจะใช่ยันเดียวกันมั้ง น่าจะใช่ใช่ไหมเนาะ น่าจะใช่ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมเนาะที่โด่งดังเป็นเกจิอาจารย์ในตำนานเนาะของเมืองไทยอีกท่านหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ศักดิ์สิทธิ์อีกท่านหนึ่งครับผม สำหรับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างเจ็ดเจ็ดนะครับผมเนาะน่าน่าจะใช่เนาะ นี่ครับ นี่ครับเจริญพร เจริญพรล่างเจ็ดเจ็ดครับผมเนาะออกปีหกสี่ครับผมเนาะอันนี้ครับหลวงปู่มหาศิลา สวนสงครับผมเนาะสวยๆครับอันนี้เหรียญอันนี้อีกเหรียญหนึ่งเนาะอันนี้จะออกม่วงๆหน่อยครับผมเนาะม่วงๆเขียวๆนะครับนี่ครับนี่รายละเอียดนี่ครับเห็นไหม รอยเส้นรอยอะไรเหมือนกันครับผมเนาะเหรียญเพราะพิมพ์เดียวกันปั๊มเดียวกันเนาะพิมพ์เดียวกันนี่ครับเนาะเส้น ครับ นี่อันนี้เรียกโค้ดเนาะ ก็ ราคานี้ก็ถือว่าเบานะครับเพราะว่าราคาจองก็เหรียญละสองร้อยแล้วครับเนาะราคาจองราคาจองเหรียญละสองร้อยนะครับราคาจองวัด ตอนนี้ก็มันก็ออกปีที่แล้วเนาะมันตอนนี้ก็หมดไปแล้วเนาะก็จะมีรู้สึกว่าจะมีลุ้นมั่งในกล่องเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเขาก็จะอาจจะแกะหมดแล้วล่ะเนาะพวกที่ลุ้นๆนี่กล่องลุ้นนี่อาจจะไม่มีแล้วเนาะพวกซีนเดิมๆเนาะครับผมเนาะ นี่ครับเขาก็จะมาลุ้นในกล่องนี่ครับเขาจะมีสร้างมี ลุ้นหน้ากากเงินกับ ลงยาเนาะครับผมเนาะไอ้ทองแดงนะครับเขาจะมีลุ้นไอ้ตอนตอนเขาเปิดจองเนาะในปี ปีหก สี่ที่ผ่านมานะครับเนาะปีที่แล้วในปีที่แล้วนะครับก็รู้สึกว่าราคาก็ยังไม่แรงครับผมยังราคายังไม่แรงแต่ก็รู้สึกว่าจะหายากพอสมควรเนาะว่าก็บางคนก็เล่นหากันเพราะเหรียญมันสวยดีครับเหรียญมันสวย เหรียญมันสวยครับเหรียญมันสวยดี นี่ครับทำมา สวยงามครับผมเนาะ คมชัด ครับผม สวยงามถ้าใครติดใครชอบก็ติดต่อมาครับผมเนาะก็ ก็เอาเหรียญนั่นไปสิ ก็ราคายังเบาๆเนาะก็ยังหลักร้อยอยู่ครับผมน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้นะเป็น เหรียญที่ สวยแล้วก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทก็มีพิธีใหญ่ครับผมเนาะและเป็นเหรียญที่ชื่อ เป็นมงคลเนาะครับอันนี้ พระผงดวงเศรษฐีเนาะอันนี้น้องจะมาบอกว่าชี้แจงไอ้ตามที่น้องได้เห็นเนาะน้องก็ยังไม่เคยเห็นไอ้อันนี้มีปลอมมาแล้วนะครับผมปลอมมาแล้วแต่ตัวหนังสือตรงเนี้ยเนี่ยตรงข้างบนนี้จะรู้สึกว่าจะลึกกว่ากันนะครับผมเนาะ ใบหน้าหลวงปู่อาจจะแบบนูนขึ้นมากว่ากันเนาะครับ แววตาหลวงปู่เนาะ ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวน้องลองลองหาดูครับว่าของปลอม จะน้องยังไม่ไม่เคยได้ของปลอมเนาะอันนี้ของแท้นะครับนี่แท้อันนี้แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะอันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะให้มาชมกันครับผม รายละเอียดแท้อันนี้บล็อกยางเนาะครับบล็อกยาง แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ของแท้นี่อันนี้จะลึกถ้าของปลอมนี่มันจะลึกกว่ากันครับผมเนาะสำหรับตัวหนังสือตัวนี้เนาะเอามาเป็นตัวอย่างก่อนคร่าวๆเนาะ สำหรับเหรียญ เหรียญนี่เนาะเดี๋ยวน้องจะทำให้ดูเหรียญไหว้ครูปีหกห้าเนาะครับผมเนาะก็พอดีลูกค้าท่านหนึ่งทักท้วงมาเรื่อง เหรียญเหล็กเปียกนะครับผมเนาะเหล็กเปียกเหรียญนี้นะครับผมเนาะว่าเหรียญนี้น้องได้มาสูงเนาะเพราะว่าเขาว่าเป็นเลขสวยเนาะก็ห้าแปดห้าเนาะครับผมเนาะ ก็ อีกอย่างหนึ่งน้องก็เอามาเก็บไว้ด้วยครับผมเนาะเอามาเก็บไว้เหรียญหนึ่งติดตัวไว้เหรียญหนึ่งเพราะมันเป็นเหรียญ ที่ดีเนาะครับเพราะมีมวลสารพุทธเขาเรียกว่าอะไร กรรมฐานหลวงปู่อยู่ด้านหลังเนาะครับผมเนาะแล้วก็จะมีครบสูตรเลยมีพาลีมีหนุมานมี องคตนะครับผมเนาะมีหงส์มีเสือ มีพญานาคมี เต่านะครับมีเต่ามีสาริกาคือ รุ่นเดียวนี่ครอบคลุมได้หลายเหรียญครับผมได้หลายเหรียญเลยเนาะมีเต่านี่ครับมีเต่าเรือนเนาะก็มีมีเหรียญอยู่รุ่นเต่าเรือนมาอยู่นะครับเนาะพญาเต่าเรือนนะครับแล้วก็มีสาริกาเนี่ยสาริกาก็ออกพร้อมกันกับไหว้ครูเนาะครับผมเนาะแล้วก็ข้างบนเป็นพระ ศรีอริยะ เมตไตรเนาะน่าจะถ้าใช่น่าผิดพลาดประการใดก็ขอไปนะครับผมเนาะแล้วก็มีพญานาคนะครับมีพัดยศพัด ยศพัดตำแหน่งของหลวงปู่เนาะแล้วก็จะมีพัดของพระธาตุพนมนะครับก็คือครบสูตรครับผมในเหรียญเดียวครับผมเนาะเหรียญเดียวนี่คุ้มเลยครับได้หลายเหรียญนะครับนี่ครับเสียสาริกาอันนี้ก็เต่าเนาะอันนี้ก็ช้างครับผมเนาะ คชสารใช่ไหม <laughs> ถ้าน้องจำไม่ผิดเนาะข้างหลังก็จะมีนี่ครับที่ฐานภูเขาเนาะนี่ครับมีภูเขามีเขาเรียกว่าอะไร นี่ครับก็ฐานภูเขาก็ราคาก็ แรงพอสมควรนะครับผมเนาะไอ เขาเรียกว่าหลังเตารีดใช่ไหมเนาะครับ นี่ก็มีเกศานะครับ จุดที่ว่าลูกค้าทักท้วงมาเนาะก็เป็นตำหนิเนาะก็จะมีตรงนี้ครับผมเนาะนี่ครับเขาบอกว่าตรงนี้มีตำหนินะครับเนาะตรงมุมตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่ครับเนาะ นี่ครับสองข้างเนาะเขาบอกว่ามันเป็นเหรียญมีตำหนิเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเอาครับเนาะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะครับอันนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเนาะ ก็มันเขาเรียกว่าเป็นลายอะไรม้วนๆเข้าเนาะครับผมเนาะการปั๊มการพิมพ์มานี่ครับ นี่ มันสะท้อนไฟติดวะ นี่ครับเนาะชมนี่สองข้างครับผม นี่ อันนี้เนื้อเหล็กเปียกนะครับอันนี้เนื้อเหล็กเปียกที่เขาตำหนิว่ามีตำหนินะครับอันนี้ เนื้อชนวนไอ เนื้อนวะเนื้อนวะ อันนี้เนื้อนวะนะครับนี่ครับนี่เนื้อนวะก็เห็นไหมครับเนื้อนวะก็เป็นครับผม <laughs> เนื้อนวะก็เป็นเนาะครับผมเนาะเนื้อนวะก็เป็นเนาะ เนื้อนวะก็เป็นครับผมนี่ครับนะครับนี่ครับอันนี้มันไม่ใช่ตำหนิเสียหรือตำหนิอะไรนะครับมันเป็นลายของเหรียญครับลวดลายของเหรียญพุทธศิลป์เนาะครับผมเนาะพุทธศิลป์ของเหรียญนะครับเขาแกะบล็อกมาอย่างนี้นะครับผมเนาะนี่ครับเนาะอีกคูณสิบได้บ่ นี่ครับเนาะนี่นี่เห็นไหม นี่ตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็ตรงสองข้างนี่ครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นลายพุทธศิลป์พุทธเป็นเหรียญเนาะเขาออกแบบมาเนาะครับผมเนาะเขาออกการออกแบบของเขามาประมาณนี้นี่ครับ เนาะเห็นเห็นชัดเนาะเห็นชัดอยู่เนาะนี่ครับเนาะอันนี้เนื้อนวะนะครับอันนี้เนื้อทองแดงเนาะพอดีมันมีมันมีแกะซีลเนาะสามสามกล่องพอดีเนาะตอนนี้นะตอนนี้มีแกะซีลอันที่ไม่แกะซีลรู้สึกว่าน้องจะเหลือ เหลืออยู่มีอยู่เนาะมีอยู่น่าจะมีเหลืออยู่ครับผมเนาะน้องก็เอามาเรื่อยๆครับผมถ้ามีลูกค้าสั่งน้องก็เอามาเรื่อยๆเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งโอ้ต้องขออภัยครับผมอีกส่วนหนึ่งน้องก็จะเก็บด้วยโอ้อันนี้ อันนี้ผงกรรมฐานเพียบเลยเต็มในก้อนใหญ่เลยครับโอ้ สวยๆครับสวยๆนะครับเลขเก้าศูนย์ห้าหนึ่งครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ นี่นี่ครับ เนาะ นี่เห็นไหมมันเป็นลายของเขาเนาะครับผมเนาะ <laughs> มันเป็นลายของเขาเนาะครับผมเนาะจะให้ถ้าว่าจะให้น้องหาเหรียญแบบไม่มีตรงนี้มันก็ไม่ไม่ได้เนาะครับผมเนาะ เนาะถ้าตรงนี้ถ้าว่าเป็นตำหนิของเขาก็ถ้าว่าเป็นตำหนิเหรียญก็ ผมก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงเนาะนี่ครับเขามันเป็นลายของเขาเนาะทองแดงกับนวะเห็นไหมอันนี้ก็เหล็กเปียกเห็นไหมครับเนาะ ก็มีเหมือนกันหมดครับทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับเพราะเขามีพิมพ์เดียวนะครับเขามีพิมพ์เดียว พิมพ์เดียวเนาะ ครับก็ เขามีพิมพ์เดียว <laughs> ก็ ก็ถ้าว่ามีเหรียญนี้มีตำหนิก็อันนี้นะครับผมสำหรับใครที่งบน้อยงบ เยอะยังไงก็มาคุยกันได้ครับผมเนาะอยากได้เหรียญไหนแบบไหนเนาะสอบถามราคากันเข้ามาก็บางอย่างน้องก็ประมาณคร่าวๆเนาะเพราะว่า บางทีน้องก็ไม่ไม่ค่อยอันนี้ราคาเหรียญเท่าไหร่เนาะเพราะว่าราคามันมีขึ้นมีลงเนาะแล้วก็ราคาบางทีมันมีขยับเนาะมีขยับขึ้นมีขยับลงเนาะสำหรับเรื่องราคาเนาะบางทีน้องก็บอกผิดพลาดไปบ้างก็มีนะครับพี่ก็บางทีน้องก็กราบขอบพระคุณที่เข้าใจเนาะบางท่านบางคนเนาะ นี่ครับอันนี้น้องไม่ได้ว่าน้องจะมาแกะเองนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวหนังสือผมนะอันนี้เขาแกะมาเลยเนาะสามเหรียญนี่เขาแกะมาเลยเนาะอันนี้นี่ไม่แกะซีลนี่ถ้าไม่แกะน้องก็ไม่แกะนะครับน้องก็ไม่แกะ ครับมันนี่เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับผมเนาะถ้ามาแบบไม่แกะผมก็ไม่แกะนะครับเพราะว่าตอนนี้เลขเก้าเลขอะไรบางน่าจะไม่แน่ใจครับบางคนเขาก็เก็บเงียบเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเลขสวยๆนี่ ก็ไม่แน่ใจว่าออกไปหรือยังเนาะครับก็ไปลุ้นเอาเนาะครับสำหรับเลขสวยๆเนาะผมก็ไม่อยากแกะครับผมเผื่อบางคนอยากลุ้นเนาะผมก็อยากให้ลูกค้าผมได้ลุ้นมั่งเนาะครับผมเนาะถึงผมจะซื้อต่อมือสองมือสามมือสี่มาก็ช่างเนาะผมก็ได้มาแบบนี้ผมก็อยากให้ลูกค้าผมได้ลุ้นเพราะว่า พระเลือกคนครับผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นพระเลือกคนเนาะถ้าว่าผมจะแกะดูเลือกเบอร์เลือกอะไรผมก็ทำได้ครับผมเนาะผมก็ทำได้แต่ว่าผมไม่ไม่อยากเอาเปรียบในจุดนั้นเนาะเผื่อผมเจอเก้าเก้าอะไรเงี้ยผมเจอเลขตองเก้าอะไรเงี้ยเนาะเอาพี่ว่าผมจะกล้าเก็บไหมผมเก็บนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน <laughs> เนาะถ้าผมเจอแบบเลขสวยๆอย่างเงี้ยอ่ะเลขตองเก้าตองแปดอย่างเงี้ยเอา ผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยว่าผมเก็บนะ <laughs> ผมจะไม่ขายด้วยใช่ไหม <laughs> ดีไม่ดีผมซื้อมาสี่ร้อยอย่างเงี้ยอ่ะผมซื้อมาสี่ร้อยอย่างเงี้ยอ่าไปเจอตองเก้าอย่างเงี้ยผมหลอกพี่ว่าผมได้มาพันหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับเนาะ บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่อยากเอาเปรียบลูกค้าผมเนาะครับเพราะผม ผมก็เห็นใจเนาะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากของผมนี่ก็อาจจะ บางคนอาจจะจองไม่ทันเนาะบางคนอยู่ในกลุ่มอาจจะจองกับเขาไม่ทันบางคนก็กลัวจะเป็นยอดลมก็มีครับผมเนาะอันนี้น้องก็ไม่เคยได้จองนะครับเพราะว่าน้องก็กลัวยอดลมเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเสียผมเสียไปเยอะครับผมเพราะว่าเขา ยอดจองนี่ มันหลายเจ้ามันต้องจองหลายเจ้าแล้วก็เสียค่าส่งเจ้าละร้อยละร้อยครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าจองไปก็ต้องจองหลายๆเจ้าเจ้าละร้อยก็สิบเจ้าก็พันหนึ่งเงินพันหนึ่งเนาะผมก็ผมก็เสียเงินไปพันหนึ่งบางทีถ้าเจอยอดลมอีกจบเลยครับผมเนาะก็ ผมก็เลยต้องรอพระออกเหรียญออกแล้วจะมาทำคลิปทำอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้ เจริญพรนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาก็ตอนนี้น้องก็จะ พอมีแหล่งเนาะพอมีแหล่งที่ใหม่เพราะว่าที่เก่าน้องรู้สึกว่าเหรียญเขาก็จะร่อยหรอลงไปแล้วเนาะบางรุ่นบางเหรียญเขาก็ เริ่มเริ่มไม่มีแล้วนะครับเพราะเขาก็ แบ่งแบ่งหลายๆทางนะครับอันนี้น้องไปเอาเจ้าใหม่ก็รู้สึกว่าบางอย่างราคาเอาก็อาจจะสูงหน่อยนึงเพราะว่าแต่ว่ามันก็ชัวร์ครับผมเนาะน้องบอกไว้ก่อนว่าได้ผ้าแท้หนึ่งได้ผ้าแท้ได้ของเนาะมันดีกว่าจะมานั่งนั่งโอนเงินแล้วก็ เสียเงินไปแล้วก็ดีไม่ดีสามวันห้าวันของก็ยังไม่ได้ หรือโดนโกงไปเขาบล็อกไปเงี้ยเขาบล็อกเราไปเราก็ตามไม่ได้ครับผมไปแจ้งความไปอะไรนี่ก็ก็ถ้าไม่ถึงห้าพันเขาก็ไม่ดำเนินคดีให้เนาะครับผมเขาก็ตีเป็น อันนั้นไปเนาะครับสำหรับทางตำรวจเนาะเขาแนะนำมาเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปปรึกษาดูครับผมเนาะเรื่องการแจ้งความเนาะแต่อันนี้ของน้องนี่ถ้าติดตามถ้าของสามวันสี่วันยังไม่ถึงติดตามน้องได้เนาะครับโทรถามน้องได้น้องจะติดตามติดต่อให้เนาะเพราะรู้สึกว่าของ ยี่ห้ออื่นมันจะช้ามากครับผมเนาะ ของบริษัทอื่นจะช้ามากแต่น้องนี่ กล้าพูดได้เลยว่าของแฟดนี่ส่งไวครับผมบางท่านบางคนเนาะ อยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยผมส่งบ่ายนี้พรุ่งนี้ถึงก็มีครับผมเนาะสำหรับ ส่งของนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับในสายหลวงพ่อไฉนก็มีครับผมเนาะอันนี้ก็ขออะไรก็ได้งั้นนะครับเนาะแต่ว่าอย่าเกินกำครับผมเนาะสำหรับเก้ากษัตริย์ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะสำหรับสายงานของหลวงพ่อไฉนของ หลวงปู่มหาศิลาเนาะก็เป็นหลักๆก็สองอย่างเนาะสองสองเกจิอาจารย์เนาะครับผมเนาะสองครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็มาติดปลายนวมก็จะเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะก็จะมีสายงานบุญนะครับนี่ครับอันนี้เขาฝากมาเนาะเขาฝากมาเปิดแบ่งขายครับผมสำหรับชุดนี้เนาะเขาเปิดมาแบ่งขายเพราะว่าเขาจะเอาเงินไปรักษาคุณแม่เขานะครับผมเขาคุณแม่เขาป่วยเนาะติดเตียงเขาต้องใช้เงินครับผมเนาะก็เป็นลูกค้าของผมนี่นะครับเนาะผมก็ อยากให้เขา ได้ เงินนะครับน้องก็จะเอามาทำคลิปแบ่งปัน กับพี่ๆไปนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวน้องจะทำคลิปให้ดูเนาะเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปขอบคุณครับ